รธคำพูดก็หยาบคาย การกระทำก็รุนแรงแต่เมื่อใจเต็มไปด้วยความเมตตาคำพูดก็อ่อนโยน การกระทำก็เป็นมิตร ดังนั้นหากต้องการเปลี่ยนกรรมเราต้องเริ่มที่การเปลี่ยนใจของเรา ในชีวิตประจำวันเราสามารถสร้างกรรมดีได้ง่าย ๆ เช่น การคิดดีแม้เพียงคิดแผ่เมตตาให้ผู้อื่น ก็เป็นการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขเพราะใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาย่อมสงบไม่เร่าร้อน การพูดดีคำพูดเปรียบเสมือนดอกไม้ หรือก้อนหิน หากพูดไพเราะนุ่มนวลใจก็เบาสบายผู้ฟังย่อมยินดีแต่หากพูดด้วยความหยาบกระด้าง ก็เหมือนโยนหินใส่ใจคนอื่น ซึ่งในที่สุดหินนั้นก็สะท้อนกลับมาทำร้ายใจเราเอง การทำดีไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โตเพียงช่วยเหลือผู้อื่น ในสิ่งเล็กน้อยยกของให้ผู้สูงอายุยิ้มแย้มให้เพื่อนร่วมงานแบ่งปันข้าวน้ำหรือความรู้สิ่งเหล่านี้ก็เป็นกรรมดีที่สร้างพลังบวกให้แก่ชีวิต ในขณะเดียวกันเราต้อง